โจบเบลลิงแฮมครับเมื่อคืนนี้ถือว่ายิงประตูได้นะโอ้โห ตามรอยพี่ชายก็ถือว่าเปิดมาดี ฮะ ถือว่าเปิดมาดีเลยนะครับสำหรับโจบเบลลิงแฮมครับเมื่อคืนนี้ถือว่าเฉือนชนะไปได้นะครับ เขาก็ให้สัมภาษณ์หลังแข่งนะเขาถือว่าโอ้ยเขาบอกเลยว่ามันก็ มันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเป็นเป็นแรงเป็นแรงผลักดันในการที่จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรให้พัฒนาฝีเท้าต่อไปนะครับโจบเบลลิงแฮมยอมรับว่าการยิงประตูแรกให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมือนฝันในเกมที่ช่วยให้ต้นสังกัดเอาชนะเมโลดี้ซันดาวเมื่อคืนนี้นะครับ เบลลิงแฮมครับยิงประตูที่สามให้กับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เฉือนชนะทีมจากแอฟริกาใต้ที่สนาม ที คิว แอล นะครับสเตเดียมพร้อมคว้ารางวัล Man of the Match ด้วยสำหรับโจเมื่อวาน เจ้าตัวเผยความรู้สึกหลังเกมครับบอกว่า มันเหมือนฝันเลยตอนที่บอลเข้าไปในตรงตะข่ายเนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นช้ามากรู้ตัวอีกทีก็แบบเฮ้ยเราทำได้จริงๆเหรอแต่ก็รู้สึกดีใจมากๆนี่เป็นเกมที่สองของเบลลิงแฮมในสีเสื้อดอร์ทมุนด์แต่เป็นเกมแรกที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหลังย้ายมาจากซันเดอร์แลนด์และตั้งเป้าจะเดินตามรอยพี่ชายอย่างจูดเบลลิงแฮม เขายังพูดถึงสภาพอากาศที่ร้อนระอุนะครับในรัฐโอไฮโอนะครับซึ่งอุณหภูมิตอนนั้นสูงประมาณสามสิบสององศาเซลเซียสก็บอกว่า อากาศมันทำให้เล่นยากมากโดยเฉพาะกับพวกเราทีมจากยุโรปส่วนซันดาวน่าจะชินกับสภาพอากาศแบบนี้อยู่แล้วพวกเขาเล่นได้ดีเลยส่วนพวกเราก็ต้องค่อยๆปรับตัวต่อไปในแต่ละทัวร์นาเมนต์นะครับ อันนี้คือการเปิดใจของโจเบลลิงแฮมครับยอมรับเหมือนฝันนะครับยิงเปิดซิงให้กับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ โอ้โหถือว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับละไม้คล้ายกับพี่ชายเลยนะ <laughs> เหมือนพี่ชายเลยนะสำหรับโจ๊บนะครับในการเล่นฟุตบอลอยู่ในสนามคล้ายๆกันนะยิ่งสีหน้าคล้าตาทรงพงทรงผมนะครับไปเวเดียวกันหมดเลย ก็รอดูฟอร์มต่อไปเรื่อยๆก็ขอให้พัฒนาฟอร์มฝีเท้าการเล่นต่อไปแบบต่อเนื่องนะครับสำหรับโจ๊บเบลลิงแฮมน้องชายของจูด ดีลของนิโก้วิลเลียมก็ถือว่ารอดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะเสือใต้บาเยิร์นครับลองอีกเฮือกหนึ่งยื่นสิบล้านยูโรต่อปีจูงใจนิโก้วิลเลียมนะครับมีรายงานบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกครับยังคงพยายามกล่อมนิโก้วิลเลียมให้เลือกย้ายมาอยู่กับพวกเขาโดยยื่นข้อเสนอสัญญาสิบล้านยูโรต่อปีให้เขาพิจารณา นิโก้วิลเลียมเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่ได้รับความสนใจอยู่ไม่น้อยและนอกจากบาเยิร์นแล้วก็ยังมีบาร์ซ่าที่ต้องการตัวเขามานาน ข่าวก่อนหน้านี้ก็บอกว่าปีกทีมชาติสเปนอย่างนิโก้วิลเลียมตัดสินใจเลือกไปบาร์ซ่าโดยที่มีการตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้เป็นเวลาหกปี แล้วรายงานข่าวจากเลกิฟก็บอกว่าเสือใต้บาเยิร์นครับจะลองพยายามอีกเฮือกหนึ่งซึ่งดูว่าจะเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายของพวกเขาด้วยการยื่นข้อเสนอสัญญาสิบล้านยูโรต่อปีและมีโบนัสพ่วงให้อีกสองล้านยูโรซึ่งสูงกว่าที่บาร์ซ่าเสนอให้ บาเยิร์นมิวนิกครับไม่มีปัญหาในเรื่องของการจ่ายค่าฉีกสัญญาห้าสิบแปดล้านยูโรวิลเลียม ทำอ่าก็ถือว่าทำให้ทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับว่านักเตะจะตอบรับข้อเสนอของพวกเขาหรือเปล่า ไบเยิร์นเองครับพยายามตามหานักเตะริมเส้นมาเสริม หลังจากที่ลีรอยซาเน่ครับย้ายออกจากทีมไปแล้วไปอยู่กับกาลาตาสรายและก็นิโควิลเลียมก็ไม่ใช่แค่เป้าหมายเดียวที่ไบเยิร์นให้ความสนใจข่าวจากคิกเกอร์ครับสื่อที่เยอรมันก็รายงานบอกว่าพวกเขากลับไปติดต่อกับตัวแทนของเจมี่กิเทนปีกดาวรุ่งของบรูเซียดอร์ทมุนด์ นักเตะอีกคนที่ถูกโยงเป็นข่าวกับไบเยิร์นก็คือแบรดลีย์บาโคล่าแต่ก็เป็นไปได้ยากมากที่ปารีสแซงต์แชร์แมง จะปล่อยออกจากสโมสรครับโอ้โหยากสำหรับบาโคล่านะในดีลนี้ต้อง ใช้เวลาอีกนานนะครับ ที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่าเป็นนักเตะที่ ปารีสห่วงนะยังไม่อยากปล่อยออกมาแล้วครับก็ให้เด็กมันเติบโตไปก่อนนะก็ปล่อยให้เด็กมันเติบโตไปก่อนนะ จอห์นสโตนนะครับโอ้โหมาพูดถึงจอห์นสโตนกันบ้างครับไม่ได้พูดถึงเขาเลยตั้งแต่ มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามช่วงหลังก็ถือว่าอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยนะครับ ฉะนั้นของจอห์นสโตนเองครับโล่งครับผ่านพ้นช่วงเวลาเลวร้ายสักทีนะ จอห์นสโตนครับปราการหลังตัวเก่าของแมนซิตี้ครับรู้สึกดีขึ้นมากๆนะสามารถสลัดอาการบาดเจ็บผ่านพ้นช่วงเวลาเลวร้ายที่เผชิญมาตลอดสองปี จอห์นสโตนเนี่ยไม่ได้ลงสนามให้กับแมนซิตี้มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เพราะปัญหาบาดเจ็บต้นขามาจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟพบกับเรอัลมาดริดทำให้ต้องเผชิญกับปัญหาซ้ำซากมาตลอดสองปี ตอนนี้ครับเซนเตอร์แบ็กวัยสามสิบเอ็ดปีอย่างจอห์นสโตนฟิตสมบูรณ์กลับมาแล้วเป็นหนึ่งในยี่สิบเจ็ดสมาชิกแมนซิตี้ที่เดินทางไปทำศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพสองพันยี่สิบห้าที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ล่าสุดครับจอห์นสโตนมีโอกาสได้เปิดใจถึงสถานการณ์ที่เขาเจอมาเขาบอกว่า มันยากมากเวลาที่คุณบาดเจ็บคุณแทบจะต้องทำงานมากกว่าปกติด้วยซ้ำจากมุมมองนั้นผมรู้เลยว่าผู้เล่นทุกคนทั้งในแง่สภาพจิตใจและร่างกายต่างก็ผ่านฤดูกาลที่ยาวนานมา สำหรับผมมันยากมากในแง่ของการรับมือกับอาการบาดเจ็บและกระบวนการทั้งหมดแต่ตอนนี้ผมทิ้งเรื่องนั้นไปหมดแล้วใช้ช่วงเวลานี้เหมือนเป็นการกลับเข้าสู่เกมแบบค่อยเป็นค่อยไปก่อนเปิดฤดูกาลใหม่และเป็นอีกถ้วยรางวัลที่เราหวังว่าจะคว้ามาครองรวมถึงเป็นโอกาสที่ได้ลงสนาม ผมกลับมาซ้อมได้สักพักแล้วและเป็นไปด้วยดีผมพยายามวิ่งเพิ่มถ้าจำเป็นเนี่ยเพื่อยกระดับความฟิตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้สร้างความแตกต่างได้มาก ผมตื่นเต้นมากและหวังว่าจะนำเรื่องเล็กๆที่เราปรับมาแก้ใช้ได้จริงเพื่อให้ผมดีขึ้นในอนาคตนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของจอห์นสโตนนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่เขาเจอมาเขาก็ถือว่าโอ้โหโล่งละผ่านมาได้นะครับ ไปดูข่าวสารของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันกันหน่อยใกล้สอยเตเต้ครับเติมแบ็คขวาไร้ค่าตัวเอเวอร์ตันครับใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงเพื่อเซ็นสัญญากับเคนนี่เตเต้แบ็คขวาของฟูลแลมร่วมทีมในแบบไม่มีค่าตัวนะครับ แบ็คขวาเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักที่เดวิดมอยต้องการตัวมาเสริมกลุ่มกำลังในช่วงซัมเมอร์นี้จากที่พวกเขาไม่ได้เสนอสัญญาใหม่ให้กับแอชลีย์ยังและอนาคตของเชมุสโคแมนเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะค้าแข้งต่อไปหรือเปล่า จากนั้นของเตเต้ครับจะหมดสัญญากับฟูลแลมในสิ้นเดือนนี้และพวกเขาก็หวังที่จะจับนักเตะขยายสัญญาเพิ่มออกไปอีกสำหรับฟูลแลม อย่างไรก็ตามครับเตเต้เนี่ยกลายเป็นเป้าหมายหลักของเอเวอร์ตันและการเจรจาสัญญาสามปีก็มีความคืบหน้าไปมากเพื่อที่จะคว้าดาวเตะวัยยี่สิบเก้าปีคนนี้มาที่เมอร์ซี่ไซด์ จากนั้นของเจคโอไบรอันครับที่เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กนั้นถูกจับมายืนแบ็กขวาแก้ขัดไปก่อนในช่วงที่มอยเข้ามาคุมทีมในขณะที่นาธานแพตเตอร์สันก็ถูกใช้ในตำแหน่งดังกล่าวเหมือนกัน อย่างไรก็ตามครับเดวิดมอยต้องการแบ็คขวาที่มีดีกรีผ่านการลงเล่นในระดับพรีเมียร์ลีกและเอเวอร์ตันเป็นข่าวกันว่าเตะหลายคน เชื่อกันว่าพวกเขาสนใจคายวอลเกอร์คายวอลเกอร์ปีเตอร์แล้วก็วลาดิเมียร์คูฟาวโดยที่สองคนหลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดเหมือนกันอย่างไรก็ตามตอนนี้ครับเตเต้กลายเป็นตัวเลือกที่เอเวอร์ตันต้องการอันดับหนึ่งเตเต้เนี่ยย้ายจากโอลิมปิกลียงมาอยู่กับฟูลแลมในปี สองพันยี่สิบ ได้ผ่านการลงสนามไปกับทีมนะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นัดพร้อมผลงาน สี่ ประตูกับ สิบ แอสซิสต์นะครับก็ตอนนี้เป็น เป้าหมายอันดับหนึ่งเลยที่จะเติมแบ็คขวาของทาง เอเวอร์ตันนะครับสำหรับทางด้านของเคนนี่เตเต้นะครับรอดูได้เลยนะน่าสนใจมากๆนะสำหรับนักเตะรายนี้ในวัย ยี่สิบเก้า ปีก็ถือว่าบูจัดอีกคนหนึ่งนะรอดูว่าจะ ปิดดีลประสบความสำเร็จหรือไม่นะสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตพี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับอัปเดตให้ฟังกันแบบยาวๆเลยทีเดียว